บริษัท เอส ซี จี Distribution จำกัด คือผู้นำในธุรกิจจัดจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างผ่านระบบผู้แทนจำหน่ายมากว่า หกสิบ ปี โดยบริษัทมีรูปแบบและช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลาย ได้แก่ ช่องทางค้าส่ง ช่องทางโครงการ และช่องทางค้าปลีก ทั้งนี้เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ อย่างไม่หยุดยั้ง และลงมือทำอย่างต่อเนื่องในตลอดหลายปีที่ผ่านมา เพื่อให้สามารถตอบสนองกับความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และสามารถแข่งขันกับร้านค้าโมเดิร์นเทรดที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องได้ บริษัทได้ตัดสินใจในการเข้าดำเนินธุรกิจค้าปลีกด้วยรูปแบบใหม่ของการค้าปลีก ซึ่งสามารถตอบสนองความต้องการที่หลากหลาย และสร้างประสบการณ์ที่พิเศษกว่า ทั้งนี้เราได้พัฒนาและลงทุนในช่องทาง Omni Retail ซึ่งเชื่อมต่อโลกออฟไลน์และออนไลน์เข้าด้วยกัน ในชื่อ SCG Home ในรูปแบบช่องทางร้านค้าปลีก เราได้ร่วมลงทุนกับบุญถาวร เพื่อดำเนินธุรกิจร้านค้าปลีกแบบเฉพาะทาง จัดจำหน่ายสินค้าตกแต่งทั้งภายใน ภายนอก ที่มีดีไซน์ให้เลือกหลากหลาย พร้อมให้บริการออกแบบและติดตั้ง โดยนักออกแบบและช่างติดตั้งมืออาชีพ นอกจากนี้ได้เสริมกำลังกับ Hardware House พันธมิตรที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องสินค้าฮาร์ดแวร์ เปิดร้าน Hardware House ในร้าน SCG Home ทั้งนี้เรามีแผนขยายสาขาด้วยระบบแฟรนไชส์เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของระบบผู้แทนจำหน่ายของ เอส ซี จี ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในสินค้าวัสดุก่อสร้าง และมีร้านค้าอยู่ทั่วประเทศ พร้อมกับสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน เราได้พัฒนา SCG Home Online Store เพื่อให้ลูกค้าสามารถเลือกซื้อสินค้าและบริการได้อย่างสะดวกสบายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามุ่งมั่นทำให้เรื่องการซื้อสินค้าวัสดุก่อสร้าง และบริการเรื่องบ้านเป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้า เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ จากช่องทาง Omni Retail เราจึงได้พัฒนา My Home Application ที่เป็น Customer Platform สำหรับเจ้าของบ้านขึ้น โดยแอปพลิเคชันนี้จะทำหน้าที่ในการตอบสนองความต้องการในเรื่องบ้านของเจ้าของบ้าน เช่น เจ้าของบ้านสามารถตรวจสอบปัญหาบ้านได้ด้วยตัวเอง และหากมีปัญหาเรื่องบ้านและต้องการคำปรึกษา My Home Application จะเชื่อมต่อระบบไปยังผู้เชี่ยวชาญของ เอส ซี จี ได้ทันที พร้อมกันนี้ยังมีแผนลงทุนในเรื่อง เอ ไอ Big Data และเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัล เพื่อนำข้อมูลพฤติกรรมของลูกค้าในระบบที่มีจำนวนมหาศาล มาทำการประมวลผลและวิเคราะห์สำหรับการต่อยอดธุรกิจในอนาคต เช่น การออกแบบความต้องการซื้อของลูกค้าเฉพาะตัว หรือการแนะนำสินค้าและโปรโมชั่นที่เหมาะสมในแต่ละช่วงเวลา ไม่เพียงเท่านี้เราได้ร่วมมือกับพันธมิตรธุรกิจในการพัฒนาและต่อยอดศักยภาพอย่างเต็มที่ เพื่อสร้างเครือข่ายธุรกิจที่กว้างไกล และเติมเต็มความต้องการให้กับลูกค้าได้ครบทุกขั้นตอนของการทำบ้าน ช่องทางค้าส่งเป็นเครือข่ายที่มีความแข็งแกร่งและเป็นรายได้หลักที่สำคัญ ปัจจุบันเรามีร้านผู้แทนจำหน่ายของ เอส ซี จี ดูแลเครือข่ายร้านค้าวัสดุก่อสร้างกว่า หนึ่งหมื่น ร้านค้า ครอบคลุมทั่วประเทศ เพื่อเสริมศักยภาพในการแข่งขันให้กับร้านค้าวัสดุก่อสร้างในเครือข่าย ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา เราได้พัฒนาพร้อมพลัส บี ทู บี E-commerce Platform สำหรับร้านค้าวัสดุก่อสร้าง เพื่อทำให้ร้านค้าวัสดุก่อสร้างมีต้นทุนสินค้าที่แข่งขันกับคู่แข่งได้ พร้อมเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารธุรกิจให้กับร้านค้าวัสดุก่อสร้างอีกด้วย ปัจจุบันพร้อมพลัสมีร้านค้าวัสดุก่อสร้างในแพลตฟอร์มกว่า แปดพันสองร้อย ร้านค้า และปี สองพันยี่สิบสอง มีแผนจะมีร้านค้าในแพลตฟอร์มจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ร้านค้า ในวันนี้พร้อมพลัสยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่นการแนะนำสินค้าขายดีของร้านค้านั้นๆ หรือการแนะนำสินค้าที่ร้านค้าควรสั่งซื้อเพื่อเติมสต็อกเป็นต้น นอกจากนี้พร้อมพลัสได้พัฒนาช่องทางการสื่อสาร ช้าง Family Channel เพื่อสร้าง community ของร้านค้าวัสดุก่อสร้างในเครือข่าย และเพิ่มโอกาสในการขายกับร้านค้าวัสดุก่อสร้าง ผ่านกิจกรรม Facebook Live พร้อมมีระบบ ซี อาร์ เอ็ม ที่จะรักษาลูกค้าให้อยู่กับเราได้ในระยะยาว ไม่เพียงเท่านี้เรายังมีแผนในการพัฒนาธุรกิจแบบ บี ทู บี ทู ซี โดยการเชื่อมต่อด้วยดีพร้อม อีกหนึ่งแพลตฟอร์ม เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่เป็น End Customer ซึ่งเป็นลูกค้าใน Ecosystem ของบริษัท และเรายังได้ร่วมมือกับทาง NocNoc สร้าง Enable ขึ้นเพื่อต่อยอดความแข็งแรงให้กับร้านค้าอีกด้วย ช่องทางโครงการ อีกช่องทางหลักที่สำคัญยังมีผู้รับเหมาขนาดกลางและขนาดเล็กอีกจำนวนมากกว่า ห้าหมื่น ราย ซึ่งถือเป็นโอกาสของธุรกิจที่สามารถต่อยอดได้ รักเหมาจึงเป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่เราพัฒนาขึ้นเพื่อรองรับผู้รับเหมาขนาดกลางและขนาดเล็ก โดยจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้รับเหมาที่เป็นผู้ซื้อ และผู้ขายที่เป็นร้านค้าวัสดุก่อสร้าง รวมถึงผู้ผลิตสินค้า รักเหมายังได้จับมือกับ Build สตาร์ทอัพที่มีความเชี่ยวชาญในการพัฒนาเทคโนโลยีระบบ อี อาร์ พี และ Software as a Service Cost Control Management รวมไปถึง Contech สำหรับธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง และ Ludi Technology ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนาระบบให้กับผู้ขายในรูปแบบต่างๆ เรามีแผนพัฒนาแพลตฟอร์มรักเหมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเข้ามาช่วยผู้รับเหมาและผู้ขายให้สะดวกสบายในการซื้อสินค้าระหว่างกัน ผ่านทางแพลตฟอร์มรักเหมามากยิ่งขึ้น พร้อมกันนี้รักเหมามี Construction Technology หลากหลายรูปแบบที่ได้ร่วมมือกับทางพันธมิตรอาทิ Build ซี ซี เอส Trinity เพื่อนำเสนอให้กับผู้รับเหมาที่อยู่ในแพลตฟอร์มได้เลือกใช้สำหรับเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน นอกจากนี้รักเหมายังได้พัฒนาฟีเจอร์ต่างๆ เช่น ระบบเชื่อมต่อการค้นหาสินค้าได้ง่ายผ่านระบบที่ผู้รับเหมาใช้ หรือระบบเปรียบเทียบราคาของแต่ละผู้ขาย เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้รับเหมาให้สะดวกสบายและง่ายผ่านแพลตฟอร์ม นอกจากการพัฒนาแพลตฟอร์มเพื่อปฏิวัติช่องทางการขายหลักทั้ง สาม ช่องทาง และส่งมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าในทุกกลุ่มแล้ว บริษัทยังได้มีการขยาย Regional Distribution Center หรือ อาร์ ดี ซี ให้มีเครือข่ายครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ เพื่อสามารถส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว และทันเวลามากยิ่งขึ้น
สรุปกลยุทธ์ที่สำคัญของ SCG Home ดังนี้นะครับ Customer Segmentation คือบริษัทได้ทำตามกลุ่มลูกค้ากลุ่มเจ้าของบ้าน โดยเราจะมีการวางกลยุทธ์การตลาด ไม่ว่าเป็นเรื่องร้านค้า สินค้าและบริการ เพื่อสามารถตอบโจทย์ลูกค้าเจ้าของบ้าน ให้ได้รับความพึงพอใจสูงสุดครับ เรื่องที่สองเนี่ยก็คือ winning customer attention ที่จะให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงเราได้ง่าย ลูกค้าสามารถเจอเราได้ก่อน เหมือนกับว่าลูกค้าอยู่กับเราตลอดเวลา เรื่องที่สามคือ winning customer experience โดยเราเน้นจะใช้ เอ ไอ Big Data Digital Technology เพื่อเชื่อมโยงประสบการณ์ของลูกค้าอย่างต่อเนื่องในทุกขั้นตอนของการทำบ้านของลูกค้าครับ ข้อสุดท้ายนะครับคือเรื่อง Regional Expansion มีความตั้งใจที่รวบรวมองค์ความรู้ของเราที่ได้จากการพัฒนาแพลตฟอร์มที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยในแต่ละช่องทางการจัดจำหน่าย และปรับให้เข้ากับบริบทของแต่ละประเทศในภูมิภาคอาเซียน ทั้งนี้เรามีความตั้งใจที่จะขยายธุรกิจของเราต่อไป และสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน ขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นตั้งใจของเราที่ไม่เคยหยุดยั้งพัฒนาตัวเอง เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่องทางผ่าน New Business Model Platform